กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมสำนักเกลือนะ ผมขอฝากกลุ่มข้างล่างนะ กลุ่มผมสร้างเองนะ เข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องว่าวันแรกควรทำอะไรบ้าง หนึ่งวันเซิร์ฟเปิดควรซื้ออะไรบ้าง สาย สายเติมสายฟรีเล่นได้หมดนะ ผมเป็นผู้เล่นจากเซิร์ฟสิบแปดนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายไปเซิร์ฟนู้นให้ดูนะ ผมเคยทำคลิปเก่าไว้แล้วล่ะ อันนั้นเป็นข้อมูลเก่าแล้วนะ ตอนนั้นผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อันนั้นผมเล่นพอรู้นะ อันนี้ผมเล่นมาเซิร์ฟผมเปิดกะ จะครบเดือนแล้วล่ะ อ่า กิจกรรมวันแรกนะ เพื่อนๆควรทำนะ ทำให้ครบ หกพัน แต้มเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆลองอ่านเอานะ ตอนนั้นผมไม่ได้อ่านนะ ผมทำตามมีตามเกิดนะ แต่ตอนนี้สมัยนี้น่าจะเล่นง่ายขึ้นแล้วนะ อ่า สิ่งของที่ควรแลกนะครับ ผมแนะนำสามอย่างนะ มียัน ยันฝึกสัตว์เนี่ยแลกให้ครบเลยนะ อันนี้ก็แลกให้ครบนะ ชิ้นส่วนวิชาเซียนแลกให้ครบเลย แล้วก็กระรอกก็แลกสักนิดก็ได้นะ เอาไว้ซื้อกระรอกหลังเขานะครับ ต่อไปเลยก็กิจกรรม ที่จะเข้าต่อจากกิจกรรมวันแรกของเซิร์ฟก็ คือกิจกรรมดองของนะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องดองของนะ ถ้าเพื่อนๆจะเอาของที่ดีหรือติด top นะ ของที่ดองก็คือ มี เดี๋ยวผมเรียงก่อนนะ แรกๆก็นี่ มุกวิญญาณนะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องดองนะ อย่าเพิ่งไปกดหมดนะ ถ้าเพื่อนๆอยากติดอันดับก็ เอ่อ ดองมุกวิญญาณนะ เอาไว้เปิดตอนกิจกรรมมานะ อืม มุกวิญญาณหาจากไหนใช่ไหม หาจากการอัพเตาให้ถึงเวลเก้านะ พยายามอัพเตาให้ถึงเวลเก้านะ โดยการใช้ ดูโฆษณาก็คือลดไปได้สามสิบนาทีเลยนะเพื่อนๆ อ่า นี่นะ ผมหาจากตรงนี้นะ หลังเขา เราไปปล้นบ้านชาวบ้านนะ เห็นไหม ห้าใบ หนึ่งใบแบบนี้ เราไปปล้นมานะ พยายามอัพเตาให้ถึงเวลเก้านะเพื่อนๆ เราจะได้ไอ้มุกวิญญาณนะ อ่า ต่อไปก็คือ ต่อจากมุกวิญญาณนะ ที่ผมจำได้ก็คือมียันอย่างรู้นะ เพื่อนๆควรดองให้อย่างต่ำก็ประมาณ ตอนนั้นผมมี สองพัน กว่าใบมั้ง น่าจะไม่พอ อ่า เพื่อนๆดองสัก ห้าพัน ก็ได้นะ หรือจะเอาท็อปสามก็ประมาณ หนึ่งหมื่น นะ ส- สมัยนู้นไม่- ไม่รู้ยังไงนะ น่าสมัยนี้น่าจะแข่งขันกันสูงอยู่นะ น่าจะ หนึ่งหมื่น บวกนะ เอาตามที่เพื่อนๆหน่อยก็ได้นะ ดองของ อ่า ส่วนต่อไปก็เป็นส่วนของ สัตว์วิญญาณนะ ที่ผมแนะนำนะ เพื่อนๆไม่ต้องไปมองตัวอื่นเลยนะ สำหรับผู้เล่นใหม่แรกๆเลยนะ ยังไงก็ไม่มีของอัพอยู่แล้ว นี่ ตัวนี้เลยผมแนะนำนกเมฆนะ นกเมฆมันดียังไงใช่ไหม มันปั้นง่าย แล้วก็หา option แบบ ขึ้นเวลได้อยู่นะ แล้วแต่ดวงเราอะ บวกพลังเยอะอยู่นะนกเมฆอะ หาจากตรงไหนหาจากตรงนี้นะ จับมันสามสิบตายเองนะ ถ้าเพื่อนๆเจอมังกรเอามังกรก็ได้นะ แต่สำหรับสายฟรีผมแนะนำนกเมฆนะ มันใช้ยาวกว่ามังกรนะ เพราะมังกรมันโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เนี่ย น้อยมากเลยนะ อันนี้ผมดวงดีเฉยๆที่ได้มังกรมาเล่นนะ อ่า สมมติจะหา option นกเมฆยังไงใช่ไหมเพื่อนๆ สมมติไอ้นี่คือนกเมฆ ตัวใหม่นะ อันนี้นกเมฆตัวเก่านะ นี่ตัวใหม่ใช่ไหม แล้วก็กดกลืนกินนะ เพื่อนๆก็ใส่นกเมฆตัวเก่าเข้าไปนะ มันจะสุ่ม option ใหม่นะ อ่า ต่อไปเลยนะ option ที่ผมแนะนำก็คือเพิ่ม combo นะ แต่ผมไม่มีอ่ะ เอาเอาเอามาน้องอีก เพิ่ม combo นะ เพิ่ม combo หนึ่ง สองนะ สีม่วง ถ้า ถ้าเป็นไปได้เอาสีม่วงกับสีส้มคู่กันก็ได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบเกลือก็ประมาณเพิ่ม combo สองก็เล่นได้แล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็อัพนกนั่นให้เต็มเลยนะ ไม่ต้องไปกดกลืนกินนะ กดไอเนี้ย เออ กด เอ้ย กดกลืนกินนะถูกแล้ว กดกลืนกินเอานกใหม่มาใส่นกเก่านะ ถ้าเพื่อนๆเจอออฟที่ดีแล้ว อ่า อ่า ต่อไปก็คือแหวนนะ แหวนสีทองที่ได้ช่วงต้นเกม ด่านที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ น่าจะเป็นแหวนทองเวลสามสิบมั้ง อ่า เพื่อนๆใช้ได้ยันเวลแปดสิบเลยนะ เพื่อนๆแปดสิบค่อยเปลี่ยนก็ได้นะ มันบวกเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ต่อเนื่อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่า แหวนทองไม่รู้ผมมีรูปเนี่ยมันรับจากข้างบนตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ผ่านด่าน สามขีดสามสิบมั้ง ใช้ได้ยาวๆยันแปดสิบเลยนะเพื่อนๆ อืม ต่อไปก็คือ วิชาเซียนนะ เพื่อนๆควรซื้อเหมือนกันนะ ซื้อไอ้สองอันนี้นะ มี ต้าน เอ ที เค กับ ต้านหลบนะ เพื่อนๆซื้อสองอันนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตังค์แรกๆหยกหายากก็ซื้ออันนี้นะ อ่า สำหรับหยกนะ ถ้าเพื่อนๆหลังๆนี่เริ่มมีเยอะแล้วเพื่อนๆดองไว้นะ เพื่อนๆอย่าเอาไปทำอะไรนะ ผมแนะนำการใช้หยกอย่างคุ้มค่าก็คือล่าปีศาจนะ ล่าอันที่เยอะที่สุดได้ เพราะหลังๆมันใช้หยกเยอะมาก ดูไหม ดูเห็น ดูของผมเลย ใช้ประมาณสามร้อยกว่าในการล่า เอ้ย ในการกวาดล้างหนึ่งครั้งนะ อ่า เพื่อนๆพยายามเล่นให้ถึง quest ล่าสุดนะ ทำเรื่อยๆเรื่อยๆนะ อย่าเพิ่งกวาดล้างนะเพื่อนๆ เล่นๆไปก่อนให้กล่องหมด ถ้าเพื่อนๆตันที่บอสตัวไหนเอาค่อยกดกวาดกวาดล้างนะ อ่า วิชาเซียนคือไม่ต้องไปกักของนะ อัพให้หมดเลยนะ อ่า ต่อไปก็คือ เตาหลอมผมพูดยังว่า เนี่ย ถ้ากดดูโฆษณามันจะลดสามสิบนาที แต่ถ้าเราเร่ง เร่งความเร็วอ่ะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตั๋วจะใช้ ลบเร่งเวลาห้านาทีนะ เพื่อนๆหาจะได้หาได้จากหลังเขานะ อ่า ต่อไปเลยนะ option ตัวละครแนะนำนะ ผมแนะนำ เอ ที เค ต่อเนื่องนะ ช่วงต้นเกมขอสัก ห้าสิบ บวกนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะ เอ ที เค แล้วก็ เอ ที เค สลบนี่คือ stun นะ มันเปลี่ยน มันอัปเดตใหม่นะ เอ ที เค stun ควรพ่วง stun ด้วยนะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะผ่านบอสหรือ พี วี พี ช่วงแรกๆนะ มันใช้ได้ยาวๆเลยนะ ตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่ จิตอาวุธที่ผมแนะนำนะ แรกๆก็ยังไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหม พอเพื่อนๆดองของกันอยู่ เพื่อนๆใช้ไอ้ตัวนี้ก่อนก็ได้นะ มันหาง่ายนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆดวงดีก็ ไอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ อืม ดวงดีค่อยเปลี่ยนมาเป็นเหมือนผมก็ได้นะ นี่นะ อ่า ใช้ไอ้บวกที่บวก ตัวที่บวกเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ของเรานะ พยายามใช้แบบนี้นะ เราจะทำให้เราตีแรง แต่แรกๆผมแนะนำเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ ผมขอแนะนำเป็น เอ ที เค ต่อเนื่องมากกว่านะ ตีต่อเนื่องผมว่าดีกว่านะ สำหรับช่วงต้นเกม เป็นเปอร์เซ็นต์ยังไม่ค่อยใช้ได้ผลมากเท่าไหร่นะ อ่า ใช้หลัง แปดสิบ นะเพื่อนๆ อ่า หลัง แปดสิบ ค่อยเปลี่ยนมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะ อาจจะตีแรงขึ้นก็ได้นะ แรกๆผมขอแนะนำเป็น เอ ที เค ต่อเนื่องก่อนนะ อืม ตีเบิ้ล ตีเบิ้ล ตีเบิ้ลนะ อืม อ่า ต่อไปก็ อืม จิตอาวุธผมพูดแล้วนะ ปั้นตัวละครผมน่าจะพูดแล้ว อ่า ต่อไปก็เป็นของ อัพเตาหลอมยังไงให้หลอมไวนะ เห็นไหม ของผมเร่งหลอม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในการกดไปนี้นะ เห็นไหม ไวไหม อ่า เพื่อนๆดูนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเร่งหลอมนี่เพื่อนๆแย่เลยนะ ดูดู อ่า อืดมากเลยนะ การทำเร่งหลอมทำยังไงใช่ไหม ทำตรงนี้นะ สหายเซียนนะ เพื่อนๆอัพผู้หญิงตัวนี้ให้ถึงเวลห้าก่อนนะ มอบของรางวัลให้มันอะ อ่า มันชอบอะไรบ้างก็ให้มันไปนะ มันจะบวกเยอะมากเลยนะ อ่า นี่นะ อัพไปถึงเวลห้านะ พอถึงเวลห้าจะบวก speed อัตโนมัติหนึ่งร้อยนะ ถ้าอัพถึงเวลสิบก็ร้อยห้าสิบ แต่แนะนำต้นเกมก็เวลห้าก็เพียงพอแล้วนะ เราไปอัพตัวอื่นให้ถึงเวล เวลห้าบ้างนะ ต่อไปเลยก็อัพตัวนี้นะ อัตรา status ทิศทางอัตโนมัติบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เราเล่น เอ ที เค ต่อเนื่องอยู่ใช่ไหม แบบทั้งตัวเรามีแต่ เอ ที เค ต่อเนื่อง โอกาสได้ของมันก็ เอ ที เค ต่อเนื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ อ่า เข้าใจวิชายุทธเร็วขึ้น สามสิบ ครั้งต่อวันนะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะเป็นร้อยครั้งก็ได้นะ วิชายุทธอันเนี้ย นี่นะ สามารถกด auto ได้ร้อยครั้งนะ อ่า อ่า ต่อไปก็เพื่อนๆอ่านเอาเลยก็ได้นะ อัพทุกตัวให้ห้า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 ก่อนนะ อ่า ตัวที่สำคัญนะ ที่ผมแนะนำก็มีสองสามตัวนี้ก่อนเลยนะ เวลห้า ขออภัยเสียงนกด้วยนะ พยายามอัพให้ถึงเวลห้าทุกตัวแล้วนะ แล้วก็ quest นี่สำคัญมากเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆมาทำ quest นี่พวกนี้ด้วยนะ อ่า มันจะแจกกล่องบ้างสี่สิบบ้างสามสิบห้าบ้างนะ เพื่อนๆมาทำหากล่องได้จากตรงนี้นะ ไอ้ที่อัพเซียนนะ หาจากไหนใช่ไหมแบบคุ้มๆนะเพื่อนๆอย่าไปซื้อร้านค้านะแพงนะ นี่นะ ซื้อจากตรงนี้นะ เห็นไหม ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆ แล้วได้จากสีม่วงเลยนะ สีม่วงเลยนะ โอกาสสุ่มได้สีม่วงห้าครั้งเลยนะ โอ้ยนกนี่ก็ร้องบ่อยจัง อ่า อาจจะหมดแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยกดเข้ากลุ่มมานะ อ่า ผมทิ้งไว้ข้างล่างแล้วนะ มาสอบถามคุยกันได้นะ ถ้าผมว่างแล้วผมจะช่วยตอบนะ ครับ ขอบคุณครับ